ถึงเวลาที่เราจะมาเก็บมะม่วงแก้วขมิ้นกันแล้วนะฮะเราจะต้องเก็บนะเพื่อเอาไปทานกันเกือบจะถึงดินเลยนะฮะ ดกมากๆเลยครับ นี่สองลูกโอ้โหถือว่าเป็นครั้งแรกๆนะครับคุณผู้ชมที่สวน Prakong Sukh โอ้สวยมากๆนะครับคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมสามลูกสี่ลูกด้านบนนะฮะ ทีละลูก ทีละลูก โอ้โห สวยมากๆครับ สี่ลูกใหญ่ๆ อือหือ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prakong Channel ครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่สวน Prakong Sukh เพื่อมาอัปเดตมะม่วงแก้วขมิ้นเขาแก่พร้อมที่จะเก็บได้แล้ว ลูกเขาก็ใหญ่พอประมาณมะม่วงแก้วขมิ้นต้นนี้อายุยังไม่ถึงสองปีแต่เขาก็ออกลูกขนาดนี้ถือว่าเกินคาดนะนะลูกอาจจะยังไม่ใหญ่เต็มที่เหมือนต้นใหญ่ๆแต่ก็สวยมากๆนะครับมะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ยเขานิยมนำมาทานตอนดิบๆนะตอนดิบจะทานกับน้ำปลาหวานเนี่ยจะอร่อยมากๆนะอย่างอย่างลูกนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นหัวเขาออกเหลืองๆนะก็จะเริ่ม แก่แล้วก็คือแก่พร้อมที่จะนำมาทานได้นะทานกับน้ำปลาหวานเอามา ทำยำทำส้มตำนะเรานับดูคร่าวๆนะคุณผู้ชมก็น่าจะประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ ลูกได้ โดยความรู้สึก
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาเก็บมะม่วงแก้วขมิ้นกันแล้วนะฮะเห็นลูกสวยๆเนี่ยไม่อยากจะเก็บอยากจะเอาไว้โชว์แต่ว่าไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมเราจะต้องเก็บนะเพื่อเอาไปทานกันเนี่ยครับ นี่เลยนะ ว่า นี่ เก็บแบบนี้ จะไม่ทำให้ยางเขาออกมานะถ้าเราเด็ดที่ขั้วนี้อาจจะทำให้ยางออกมานะ ด้านนี้เลยครับนี่ นี่ สองลูกสวยๆครับคุณผู้ชม โอ้โห ต้องดูที่ว่าจะได้สักกี่ลูกนะฮะนี่ครับ โอ้โหดกมากๆนะย้อยเกือบถึงดินนะฮะคุณผู้ชม เกือบจะถึงดินเลยนะฮะ ดกมากๆเลยครับ นี่ เนี่ยฮะ นี่สองลูกนี่รับน้ำหนักมากเลยนะฮะต้องค่อยๆวาง กลัวเขาจะช้ำ นี่ครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกๆนะครับคุณผู้ชมที่สวนประคองสุข มีมะม่วงแก้วขมิ้นแล้วก็ออกเป็นครั้งแรกเราเราก็ได้เก็บเป็นครั้งแรก นะฮะ เราก็เกรงว่าเขาจะไม่แก่เต็มที่เหมือนกัน ระมัดระวัง นี่ นี่ค่อยๆวาง เอาลูกนี้ โอ้โหสวยนะ นี่อ้าว โอ้โห สวยมากๆนะครับคุณผู้ชม ลูกนี้หัวเหลืองๆเห็นชัดเจนนะครับ นี่ โอ้โหคุณผู้ชมสามลูกสี่ลูกด้านบนนะฮะแต่สามลูกนี้เห็นชัดเจนว่าหัวเขาเหลืองๆแล้วแก่แล้วนะฮะ อ่าเราก็ปิด ทีละลูก ทีละลูก ไม่แน่ใจว่าลูกบนใช้ได้หรือยังเอาแค่นี้ก่อนผู้ชม โอ้โห สวยมากๆครับคุณผู้ชม แก้วขมิ้นนะครับ นี่เลย อีกสองลูกครับ เดี๋ยวตรงนี้ได้นะนี่ ลูกนี้ก็เหมือนกันนะห้อย โอ้รับรับน้ำหนักมากเลยนะฮะ สามลูกครับ โอ้โห สี่ลูกใหญ่ๆนี่ อ่าลูกนี้ ลูกนี้อันนี้ลูกใหญ่มากคุณผู้ชมที่นี่ ใหญ่ที่สุดนะเนี่ย อ่า แล้วก็ อือหือ อ้าวมีบวบด้วยนะครับ มะม่วงแก้วขมิ้นต้นแรกในสวนประคองสุขนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง Prakong Channel ด้วยนะครับ พบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ นี่คือมะม่วงแก้วขมิ้นที่สวนประคองสุขนะครับ ตอนนี้แก่แล้วเก็บแล้วนะฮะ โอ้โหสวยมากๆเลยครับคุณผู้ชม